ข่าวดังที่เกี่ยวกับ Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม ที่ได้ผลทดสอบกว่า สี่จุดสาม ล้านคะแนน จาก AnTuTu ทำให้เป็นเรื่องสนุกๆที่คนให้ความสนใจมากขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และน่าสนใจอย่างยิ่งทำไมถึงมีคะแนนสูงขนาดนี้ มาดูกันว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม มีอะไรบ้าง ที่ทำให้มันเป็นแท็บเล็ตที่มีความสามารถ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเดิม Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม เป็นแท็บเล็ตระดับพรีเมียมที่มีการอัปเกรด เป็นเครื่องยนต์ Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี สาม นาโนเมตร ซึ่งมีความเร็วในการประมวลผลสูงสุดถึง สี่จุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ทำให้มันเป็นแท็บเล็ตที่มีความเร็วและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมกับข้อมูลว่ามันจะมีแผงหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วทำงานร่วมกับ MagicOS สิบ และมีความจุแบตเตอรี่สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถและความสะดวกสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกทั้งกับการทดสอบคะแนนจาก AnTuTu ทำไมถึงมีคะแนนสูงขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณาว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตไหม มาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไร Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม ยังมีกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องแมคโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถในการถ่ายภาพ และวิดีโอที่มีคุณภาพสูง พร้อมกับการติดตั้งแผงหน้าจอที่มี refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ทำให้มันเป็นเครื่องที่มีการแสดงภาพที่นุ่มนวล และมีความเร็วสูงสุด ในอุตสาหกรรมแท็บเล็ตปัจจุบัน นอกจากนี้ Honor ยังเตรียมเปิดตัว MagicPad สามสิบสองจุดห้า ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับ MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม ซึ่งมีข้อมูลว่าจะมีแผงหน้าจอขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วทำงานร่วมกับปากกาสไตลัส และมีกล้องหลังจำนวนหนึ่งตัวทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถและความสะดวกสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกทั้งกับการทดสอบคะแนนจาก AnTuTu ของ Honor Magic แปด ที่ได้ผลทดสอบด้วยโปรแกรม AnTuTu วี สิบเอ็ด อย่างน่าประทับใจกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคะแนนทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถและมีความเร็วในการประมวลผลที่สูง มีข่าวลือว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าติดตามว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไร และว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณาว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไร และว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน มีข่าวลือว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าติดตามว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไร และว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกทั้งกับการทดสอบคะแนนจาก AnTuTu ของ Honor Magic แปด ที่ได้ผลทดสอบด้วยโปรแกรม AnTuTu วี สิบเอ็ด อย่างน่าประทับใจกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคะแนนทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถและมีความเร็วในการประมวลผลที่สูง มีข่าวลือว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรและว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณาว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรและว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน มีข่าวลือว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรและว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกทั้งกับการทดสอบคะแนนจาก AnTuTu ของ Honor Magic แปด ที่ได้ผลทดสอบด้วยโปรแกรม AnTuTu วี สิบเอ็ด อย่างน่าประทับใจกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคะแนนทำให้มันเป็นเครื่องที่มีความสามารถและมีความเร็วในการประมวลผลที่สูง มีข่าวลือว่า Honor MagicPad 3 Pro สิบสามจุดสาม จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรและว่ามันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อการใช้งานของผู้ใช้งาน เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณาว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรมาดูกันว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานจริงในการใช้งานแท็บเล็ตอย่างไรและว่ามันจะมีความสำคัญ